ก็ครับสวัสดีครับผมวันนี้ ก็ ยามเช้าเนาะ ได้ มานำเสนอการทำเกษตร นี่เหมือนเดิมนะการปลูกผักกูดเหมือนเดิมนะ เพราะว่า ที่ผมก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของผักกูดเนาะ วันนี้ก็ พี่ยาก็ไม่รู้ว่า เก็บตรงไหนนะ แต่ผมเมื่อกี้ผมได้โทรหาพี่ทวีปแล้ว ก็ขออนุญาตมาถ่ายดูสวนใหม่ที่ปลูกเมื่อปีที่แล้วที่ว่าผมเคยมาช่วยปลูกก็ ประมาณนี้ละมั้งเดือนนี้ละมั้ง ก็ได้เกือบ1 ปีแล้วนะ ได้เกือบ1 ปีแล้วดูต้น น่าจะปีหนึ่งแล้วครับต้นสูงใหญ่มากแล้วก็นี่ที่ว่า เคยมี FC ที่ไปอ่านดูใน เพจใน Facebook นะว่าเขาว่า ผักกูดเนี่ย ปลูก กี่เดือนได้ ปลูกกี่เดือนได้กินเนี่ยยอดผักกูดนี่สวยๆมากเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าพี่ยาแก เก็บอยู่แปลงไหนนะ อันนี้ถ้าใครได้ดูคลิปผมทุกคลิปนะปีที่แล้ว ประมาณช่วงเดือนนี้หรือเปล่าครับผมจำไม่ได้ที่ว่าผมไม่ช่วยแกปลูกแปลงนี้นะครับแปลงนี้จำได้ไหม ตอนนี้ทึบหมดแล้วนะครับ ขึ้นมาทึบหมดแล้วนะครับแบบ ก็แกปลูกเริ่มแรกเลยก็ น่าจะ ประมาณสัก4 เดือนเนาะ4 เดือน 4 เดือน 4-5 เดือนเนี่ยแหละเริ่มเก็บผลผลิตได้นะครับแต่ถ้า คือเก็บผลผลิตจำหน่ายเนาะแต่ถ้า FC ถามว่า ปลูกกี่เดือน ใช้เวลาเท่าไหร่ถึงได้กิน ถ้าพูดคำว่าใช้เวลาเท่าไหร่ถึงได้กินเราก็ จะ แค่ปลูกปุ๊บแค่ให้มันออกยอดมาก็เด็ดกินได้เลยเนาะแต่ถ้าจะปลูกเอามา ขาย อะไรจริงๆก็ประมาณ4 เดือนเนี่ยสวนนี้สวยเนี่ยสวนเนี้ยสวยมากครับ สวนเนี้ย ก็ คือต้นผักกูดมันสูงเนาะถ่ายไปก็เหมือนว่าจะ อยู่ในป่ารกทึบแต่ที่จริงมันเป็นต้นผักกูดนะครับเนี่ย นี่ ตรงแปลงพี่ทวีปเนี่ยผักกูดจะสวยนะครับยอดใหญ่ๆเนี่ยเป็นสวนใหม่ ก็สำหรับ FC ที่เคยถามว่า ผักกูด ปลูก กี่ ใช้เวลาเท่าไหร่ถึงได้กิน ถ้าได้กินก็ปลูกแค่ อาทิตย์2อาทิตย์ให้มันออกยอด หรือว่าเดือนหนึ่งออกยอดมาก็เก็บเด็ดกินได้เลย แต่ถ้าขายก็ ประมาณสัก4 เดือนนะครับ มันออกยอดมาให้เต็มที่นะครับ อันนี้ก็อายุประมาณ1 ปีนะ โดยประมาณของผมนะ ที่พอผมเคยมาช่วยปลูกตัวนั้น ยอดเยอะมากครับ ยอดเยอะ วันนี้ยอดเยอะ กล้วยก็ ลูกใหญ่นะ แต่วันนี้ผมจะไม่ลุยนะ เพราะผมกลัว เพราะว่าผมอยู่คนเดียว ต้นป่าผักกูดมันรก ก็สำหรับคลิปนี้ที่ว่าตอบคำถาม FC ที่ถามว่า ผักกูดปลูกกี่เดือนได้ นี่ก็ แค่นี้ก่อนนะ ก็ตอบให้แล้วเนาะ ก็ประมาณสัก 4-5 เดือนนี่แหละ ถ้าเราดูแลดีว่าถ้าดินมันดีน้ำดี ปุ๋ยดี ก็ประมาณ4 เดือนนะครับ เนี่ย พอแกปลูกช่วงนั้นปุ๊บทึบเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย